อ้าว สบายดี วันนี้สิมาเว้าเรื่อง จงภูมิใจกับตัวเองมี จงดีใจกับตัวเองเฮ็ด คำนี้สิชี้แจงให้ฟัง จงภูมิใจกับตัวเองมี เพราะหยัง เพราะว่าเราจงรู้ตัวเองว่าเรามีแรงเฮ็ดส่ำใด เฮ็ดได้ส่ำใดก็ภูมิใจกับตัวเอง เพราะว่าสมัยนี้หั้นเราบ่ต้องไปอิจฉาหมู่ ถ้าเราเอาชนะใจตัวเองนี่ทุกอย่างสิบ่มีปัญหา เพราะว่าการที่เราเอาชนะใจตัวเองนี่มันดีที่สุดนะ เพราะว่าเราบ่ต้องเอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบ การเราเอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบเห็นเขามั่งมีดีได้ หรือว่าเขาเฮ็ดอิหยังเราก็บ่รู้นำเขา ทุกคนเฮ็ดอิหยังมันต้องมีปัญหาเบิด และมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของมัน มันต้องมีเมื่อยมีท้อคือกันนะ ถ้าคนนั้นเขาเอาชนะใจตัวเอง เราคือกัน ถ้าเราเอาชนะใจตัวเองนี่ ปัญหาทุกอย่างนี่มันสิเป็นแบบขี้ปะติ๋วว่าซั้นซะ ที่น้อยนิดเดียว เพราะว่าคนส่วนหลายสิบ่คิดคือกันนั้น สิบ่คิดคือกัน สิคิดแต่ว่า โอ้ เขาเฮ็ดจั่งใดเขาคือร่ำคือรวย เขาคือมีเงินมีทอง กว่าเขาสิประสบความสำเร็จ เขาสู้มาหลาย และเขาปัญหาเขามีหลาย แต่ว่าเขาก็ผ่านมาได้ หนึ่ง เราต้องคิดบวก คิดดีไปก่อน เอาชนะใจตัวเองให้ได้ ทุกอย่างมันก็สิตามมา และก็คันเขาเอิ้นว่าจงภูมิใจที่สิ่งที่ตัวเองเฮ็ด เพราะว่าตัวเองเฮ็ด เฮ็ดได้นี่มันสิเป็นน้อย มันก็ภูมิใจ บ่คือว่าเรา เราไปยืมของผู้อื่นมาแล้วมาบอกว่าเราเฮ็ดพู้นนี้นี่ จั่งซั้นมันบ่ภูมิใจ เพราะว่าทุกอย่างมัน มันรู้ตัวตัวเราเองอยู่แล้วว่าเราเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้ ถ้าเราเฮ็ดสิ่งบ่ดีเราก็สิรู้ตัวเอง เราเฮ็ดสิ่งดีเราก็สิรู้ตัวเอง ผู้อื่นก็บอกเราบ่ได้ และก็เราก็ตั๋วตัวเองบ่ได้ ฉะนั้นจงภูมิใจในสิ่งตัวเองเฮ็ดว่าเราเฮ็ดอิหยัง เราจงภูมิใจ แต่จงภูมิใจสิ่งที่ตัวเองมี เพราะอิหยัง เรามี สมมุติว่าเราหามาได้ส่ำนี้ เรามีส่ำนี้ ถือว่าบางคนนี่ เว้าง่ายง่ายว่าบางคนเฒ่ากว่าเราอีก อายุหลายกว่าเรา เขายังบ่มีส่ำนี้ว่าซั้นซะ เราต้องคิดจั่งซั้น แล้วก็อย่าไปคิดว่า โอ้ เด็กน้อยเกิดนำหลังเขา คือมารวยกว่าเรา อย่าถ้าไปคิดจั่ง ถ้าคิดจั่งซั้นมันสิท้อใจ ท้อและท้อ ท้อเราเอง ท้อแบบว่า โอ้ เขาเกิดนำหลัง คือมามีหลายกว่า มันบ่แม่น มันยุคไผยุคมัน แล้วก็บุญค้ำนำสู่มันบ่คือกัน จงภูมิใจในตัวเอง ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองนี่ อิหยังมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะทุกอย่างแต่ละคนแต่ละครอบครัวมันมีปัญหาเบิด สิน้อยหรือหลาย ปัญหาในครอบครัว ปัญหาเรื่องเวียกเรื่องงาน หรือว่าการใช้ชีวิต หรือว่าการเงินคำกำแก้ว การบ่ถูกบ่ต้องกันมันมีเบิด ทุกอย่างมีแนวบังเบียด บ่มีคำว่าสบาย ถ้า ถ้าสบายก็สิบ่แม่นคนหรือมนุษย์หรอก เพราะว่าเกิดมาเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนี่บ่มีคำว่าสบาย เขาว่าถ้าสบายก็คนที่ตายไปแล้ว ที่จริงตายไปแล้ว ถ้าคิดคิดบ่ความบ่ดี ประพฤติตัวบ่ดี ขี้ลักมักซก หรือไปเฮ็ดกับหมู่บ่ดีใส่ร้ายป้ายสีหมู่ ตายไปก็ยังต้องไปใช้ไปใช้เขาใช้กรรมใช้เวรในนรกอีก ถามว่าข้าพเจ้าบ่เคยไปบ่เคยบ่เคยไปก็ฟังจากครูบาอาจารย์เพิ่นเล่ามานี่แหละจากความดี เพราะว่าคนเราส่วนหลายบ่ค่อยมาเฮ็ด เฮ็ดความดีมันเห็นยาก เฮ็ดความชั่วมันเห็นไว แม่นบ่ล่ะ ฉะนั้นบ่ต้องไปคิดหยังหลาย และบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นหลาย จงภูมิใจกับตัวเราเอง และอีกอย่างหนึ่ง เรื่องปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองส่วนหลายคนเฮ็ดให้คนนี่ผิดกัน เพราะถ้าเราตัวเอาเงินมาเป็นที่ตั้งนี่ส่วนหลายสิลำบากก็บ่บ่สิ้นสุด ถ้าคนเรารู้จักคำว่าพอ สมคำว่าพอนี่สิอยู่อยู่อย่างพอเพียง เฮ็ดอิหยังถ้ามีสติปัญหาสิบ่ค่อยเกิด เฮ็ดอิหยังต้องคิดให้รอบคอบหลายอย่างปัญหาสิบ่ค่อยเกิด ถ้าเกิดว่าเราบางอย่างเราตัดสินใจด้วยบ่คิด คิดคราวเดียวแล้วบ่ปรึกษาไผนี่ปัญหาสิเกิด เกิดมาแล้วมันแก้ยาก เพราะว่าซุซุมื้อนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่ คนมันเขาเอิ้นว่าคนมันเอาเปรียบกันหลายหั้นนะว่าซั้นซะ คนเอาเปรียบกันหลาย ทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละ ถ้าเรามีสติทุกอย่างสิมีทางออก เอาเท่านั้นถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์กันแหน่เด้อ